สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง MonoManz ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะสอนวิธีการส่งธนาณัติไปยังเรือนจำเพื่อให้ผู้ต้องขังหรือว่านักโทษได้รับเงินที่เราส่งไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าการส่งธนาณัติอันนี้สามารถส่งได้ที่ไปรษณีย์เท่านั้นนะผมไม่สามารถไปส่งได้ที่อื่นแล้ว ส่วนว่าขั้นตอนจะทำยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม สำหรับขั้นตอนการส่งธนาณัติไปยังเรือนจำนั้นทำได้ไม่ยากเลยนะครับผมซึ่งขั้นตอนหลักๆก็มีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับผมที่ผมจะสรุปมาสั้นๆดังนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือหนึ่งเตรียมข้อมูลผู้รับนะผมว่าผู้รับของเราชื่ออะไร อยู่ห้องไหนแดนไหนเขตไหนเรือนจำอะไรประมาณนี้นะครับผม อย่างต่อมาคือเตรียมเงินนะครับผมว่าเออจะส่งเงินให้ผู้ต้องขังเท่าไหร่กี่บาทนะครับผมและอย่างที่สามคือบัตรประชาชนของคนส่งนะครับผมอ่ะสามอย่างนี้เราต้องเตรียมไปให้พร้อมก่อนที่เราจะไปที่ไปรษณีย์นั่นเองอ่ะ อย่างที่สองที่เราต้องทำก็คือเดินทางไปยังไปรษณีย์ไทยสาขาต่างๆนะครับผมสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยครับเพราะว่าส่งได้ทุกสาขานั่นเองนะครับผม อย่างที่สามก็คือ กรอกข้อมูลในทนหนึ่งถามว่าไอ้ทนหนึ่งนี่คืออะไรทนหนึ่งก็คือใบรับฝากธนาณัตินั่นเองนะผมก็สามารถไปขอได้ที่ไปรษณีย์ทุกสาขานั่นเองหรือว่าถ้าแบบใครไปไปรษณีย์บ่อยๆมันก็จะมีช่องใส่ใบสีเทาๆชมพูหม่นๆนะครับเออตรงใบแบบนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือต้องซื้อซองจดหมายซองเล็กหนึ่งซองเพื่อ กรอกชื่อที่อยู่เพื่อส่งธนาณัติไปยังเรือนจำนั่นเองและขั้นตอนที่สี่คือชำระเงินแล้วก็เก็บใบเสร็จไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับผมเผื่อว่ามีปัญหายังไงจะได้เอาข้อมูลอันนี้มาติดต่อกับทางไปรษณีย์ขั้นตอนคร่าวๆก็มีอยู่แค่สี่ขั้นตอนนี้เท่านั้นเองครับผมส่วนขั้นตอนหนึ่งกับขั้นตอนสองครับผมว่าทุกคนอ่ะคงจะเข้าใจแล้วนะผมเตรียมข้อมูลต่างๆเดินทางไปยังไปรษณีย์อันนี้ไม่ยากนะครับผมส่วนว่าขั้นตอนที่สามครับกรอกข้อมูลในทนหนึ่งหรือว่าใบรับฝากธนาณัติบางคนอาจจะยังไม่เคยทำไม่รู้จะกรอกยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะผมผมจะอธิบายตรงขั้นตอนนี้ให้ละเอียดขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่ะ อย่างแรกครับเมื่อเพื่อนๆไปไปรษณีย์ปุ๊บ ก็ไปหาใบที่หน้าตาแบบนี้นะครับผมมันจะเขียนว่านี่ทนหนึ่งที่มุมขวาบนนะครับผมทางมุมซ้ายบนก็เขียนว่าใบรับฝากธนาณัติในประเทศนั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อนๆก็เอาใบแบบนี้มานะครับผมแล้วจากนั้นก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมว่าถ้าส่งไปเรือนจำสามารถส่งได้อยู่สองแบบด้วยกันครับคือแบบธรรมดานะครับผมกับแบบด่วนพิเศษ ถ้าธรรมดาก็ประมาณ สามถึงห้า วันนะครับผมถ้าส่งแบบนี้ก็ติ๊กถูกไป ส่วนว่าถ้าต้องการให้ถึงไวภายในหนึ่งหรือสองวันก็ติ๊กตรงนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าส่งแบบด่วนพิเศษ ค่าบริการก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับผม อย่างต่อมาที่ต้องกรอกก็คือนี่ครับจำนวนเงินนะผม อันนี้ผมสมมุติว่าส่งเงิน หนึ่งพัน บาท เพื่อนๆก็ใส่เงินไปนะครับผม หนึ่งพัน บาท แล้วตรงนี้ก็ใส่ไปครับว่า หนึ่งพัน บาทถ้วน อ่าโอเคนะครับผม ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะส่งนะครับผม สำหรับอันนี้ครับก็ไม่แน่ใจครับว่ามันมีเงินขั้นต่ำขั้นสูงยังไงนะครับผม แต่ว่าเท่าที่ผมรู้คือถ้าส่งมากไปอ่ะบางทีทางเรือนจำเขาอาจจะตีคืนกลับมาได้นะครับผมก็ลองสอบถามทางเรือนจำดูนะครับว่าส่งเงินได้มากสุดเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับผมอย่างต่อมาที่เราต้องใส่ข้อมูลคือนี่ครับ ที่ทำการไปรษณีย์นะผม เช่นสมมติผู้ต้องขังอยู่ที่เรือนจำสิงห์บุรีอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม ตรงนี้ก็ใส่ไปว่าที่ทำการไปรษณีย์สิงห์บุรี แล้วเราก็ใส่รหัสไปรษณีย์ของสิงห์บุรีไป ส่วนว่าผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำที่เป็นเรือนจำอำเภอ หรือว่าถ้าแบบอยู่กรุงเทพก็คือแบบเช่นเรือนจำบางขวางแบบนี้ครับ ก็ลองติดต่อสอบถามเรือนจำดูนะครับผมว่าให้ว่าไอ้ตรงช่องตรงเนี้ย ให้ใส่ไปที่ที่ทำการไปรษณีย์ไหนนะครับผม อันนี้ครับผมก็สมมุติว่าอยู่เรือนจำสิงห์บุรีนะ ก็ใส่ไปที่ทำการไปรษณีย์สิงห์บุรีนะครับผม จากนั้นครับก็ใส่ชื่อ ผู้รับเงินนะครับผม อันนี้ก็คือใส่ชื่อผู้ต้องขังนั่นเองครับผม อันนี้เราก็ใส่ไปคือเช่นในหนึ่งเดียวนะครับผม อ่ะก็ตามนี้นะ จากนั้นครับก็ใส่ชื่อที่อยู่ไปนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ครับก็ใส่รายละเอียดไปครับ อันเนี้ยถ้ายิ่งใส่ละเอียดได้ก็ยิ่งดีครับเพื่อป้องกันความผิดพลาด เพราะว่าบางทีทางเรือนจำเขาหาชื่อนักโทษ คนที่เอาส่งไปบางทีเขาหาไม่เจอครับผม ถ้าใส่ละเอียดได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นห้องเขตแดนอะไรพวกนี้ครับผม แล้วแล้วก็ใส่เรือนจำแล้วก็ที่อยู่ของของเรือนจำไปนะครับผม จากนั้นครับก็ใส่ชื่อผู้ฝากเงินนะครับผม อันนี้ก็ใส่ชื่อเราในสองเดี่ยวนะครับผม แล้วจากนั้นตรงนี้เพื่อนๆก็เซ็นชื่อตัวเองไป เพียงแค่นี้ครับขั้นตอนการกรอกใบรับฝากธนาณัติในประเทศก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ เมื่อเรากรอกใบรับฝากธนาณัติเสร็จแล้วก็ยังเหลืออีกอันนึงที่เราต้องกรอกก็คือจ่าหน้าซองถึงผู้ต้องขังนะครับผม มุมซ้ายบนก็ใส่ชื่อที่อยู่ของเรานะครับผม อันนี้พยายามใส่ให้ครบถ้วนเผื่อว่า มันเกิดปัญหาอะไรเขาจะตีกลับมาที่เราถูกนะครับผม ส่วนตรงนี้ครับผมใส่ชื่อที่อยู่ผู้รับก็ใส่ชื่อไปนะครับผม แล้วก็ใส่รายละเอียดว่าเขาอยู่ห้องไหนเขตไหนแดนไหนอะไรแบบนี้ครับผม แล้วก็เรือนจำที่เขาอยู่ แล้วก็ที่อยู่ของเรือนจำนะครับผม แล้วตรงนี้ก็ใส่รหัสไปรษณีย์ไป สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำคือพยายามใส่ตรงเนี่ยครับห้องเขตแดนตรงนี้พยายามใส่ให้ละเอียดหน่อยนะผม เพราะบางทีเขาหาผู้ต้องขังไม่เจอนะครับผม เออ อันนี้ก็จะได้เงินมาใจถึงมือผู้ต้องขังนะครับ เออ พยายามใส่ให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม อ่ะ เมื่อกรอกทั้งซองเสร็จแล้วกรอกทั้งใบรับฝากธนาณัติเสร็จแล้วเราก็ไปยื่นที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะผม เวลาไปยื่นที่เคาน์เตอร์นี่ครับเราก็เอาไอ้สองใบนี้ไปยื่นพร้อมๆกันเลย แล้วเคาน์เตอร์เขาก็อาจจะถามว่าเอ้ยจะส่งแบบธรรมดาหรือส่งแบบด่วนพิเศษ โดยปกติแล้วนะผมค่าธรรมเนียมของการส่งธรรมดาจะเริ่มต้นที่ประมาณสิบห้าบาทนะครับผม จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เราส่งให้กับผู้ต้องขังนั่นเองนะครับผมแต่โดยปกติแล้วก็ประมาณสิบห้าบาทนะครับนะครับผมขั้นต่ำนะประมาณสิบห้าบาท ส่วนแบบด่วนพิเศษก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าบาทบวกๆนะครับผมเออก็อยู่ที่ประมาณนี้ ก็เลือกเอานะครับผมว่าจะให้ถึงไวหรือถึงช้าแค่นั้นเองนะครับผม ก็เท่านี้เลยครับผมจากนั้นก็ยื่นให้พนักงานพนักงานเขาทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจ่ายตังค์เสร็จครับแล้วเพื่อนๆก็เก็บใบเสร็จไว้เผื่อว่า มีปัญหาอะไรแจ้งมาตามที่ไปรษณีย์ได้นะครับผมก็เป็นไงครับขั้นตอนการส่งธนาณัติไปเรือนจำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับส่วนว่าถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้นะครับผม ว่าถ้าตรงไหนผมตอบได้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้แน่นอนนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ